สวัสดีเทรนเนอร์ทุกท่านครับ กลับมาพบกับบันทึก Champion Meeting ประจำเดือนนี้กันครับ เดือนนี้เป็นการแข่งระยะไมล์นะครับ ก็ตัว S ของผมก็คือ Oguri Cap ครับ ปั้นมาถือว่าโอเคเลยครับ ถึงยังมีจุดที่ยังได้อีก แต่ว่าผมปั้นไม่เสร็จครับ ก็ได้แค่นี้ ตัวต่อไปไทกิชัตเตอร์ครับ เป็น S รองนะครับ เป็น S คนที่ 2 ของทีมเรา stat โอเคเลยครับ แต่ว่าผลงานไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ในรอบก่อนรอบชิงนะครับ แล้วก็สุดท้าย Gas Wonder Debuffer ของเราอีกแล้วนะครับ ก็เป็นขาประจำที่จะมาโผล่บ่อยๆใน Champion Meeting มีสกิล Dominator ที่อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าแต้มสกิลเหลือก็เลยกดมาเผื่อได้ใช้ในการแข่งอื่น ในการแข่งเดือนนี้นะครับ ผมก็สามารถฝ่าเข้ามาในกลุ่ม A รอบสุดท้ายนะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เที่ยวไหนกัน เรามาฝากความหวังไว้กับ S ทั้งสองดีกว่าครับ
いい調子だ。何でも言ってくれ。
ปึ๊บ มีสิทธิ์ชนะหรือเปล่า แต่ม้าผม top form อยู่นะ แต่ซีอินสกายก็น่ากลัวครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไซเลสสกาจะมีวิ่งหนีแบบ
8番オグリーキャップ、1番人気です。
ขอส่องไซเลสสกาหน่อยนะครับ
これ以上ない仕上がりですね。
มี Runaway โอเค
相性抜群のマイルで
ไซเลส
素晴らしい。
รอบนี้เรามีโอกาสชนะสูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไซเลสสกามี Runaway แล้วตัวของซีอินสกายครับ ก็จะโดนคัส ulti ไป ซึ่งเหมือนว่าเขาจะเน้น ulti ไว้ค่อนข้างเยอะ แถมไม่มีกาเวิร์กด้วย อาจจะมีสิทธิ์ชนะสูง มาลุ้นกันดีกว่า สวดมนต์ครับ ไป จะเป็นชัยชนะครั้งแรกของเราในกลุ่ม A หรือเปล่า ลุ้นสุดๆเลย ขอแค่ skill ติดปกติก็พอครับ เท่าที่ผมดูอะ skill ผมน้อยกว่าเขาเยอะเลยนะ แต่ถ้าติดหมดก็น่าจะสู้ได้
この大舞台を勝ち抜き栄冠をつかむのはどのウマ娘か。バルゴ杯決勝。3番人気にはここまで無敗、2大マイル戦覇者タイキシャトル。この評価は少し不満か。2番人気はこの子、二冠ウマ娘ゴールドシップ。威風堂々とスタートを待つのはこのウマ娘。グランプリウマ娘オグリキャップ、1番人気です。
気合十分、いい顔してますね。
โอ้ใจผมเต้นแบบตึกตักเลยอะ
各ウマ娘ゲートに入って体勢整いました。
อยากได้ชัยชนะครั้งแรกมากๆ ออกตัวสวยๆ
さあゲートが開いた。
สวยครับม้าผมออกช้าไม่นะ
各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
Runaway ทำงานแล้วครับ วิ่งหนีออกไปแล้ว
さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はオグリーキャップ。エルコンドルパサー内から行く。外目をついてタイキシャトル、さらにはセイウンスカイ。ここまでが先頭集団。サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。
สวยครับ ซึ่งสกายตกมาด้านหลังแล้วอะแบบนี้น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วหรือเปล่านะ
先頭集団を見ていきましょう。先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばしていきます。2 番手の位置で先を伺うのはタイキシャトル、エルコンドルパサー、3番手オグリキャップ、この位置につけています。5番手にはセイウンスカイ、3馬身差ゴールドシップ、さらにはグラスワンダー、4番ウォッカ、並んできた。
มาลุ้นกันว่า รันเวย์จะหมดก่อนหรือเปล่านะครับ โอ้ใจผมเต้นตึกตักเลยอะ
第4 コーナーを進んで直線へ向かう。
สวยครับคิวติดละ
ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。
จะวิ่งแซงแล้วครับ
勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。
วิ่งขึ้นมาแล้วครับวิ่งขึ้นมาแล้วครับ
ここから先頭を捉える子は出てくるのか。
ไอจิตชัตเตอร์ขึ้นมาแล้ว
気持ちよく逃げているサイレンス鈴鹿、じりじり詰めるタイキシャトル、まだ1馬身以上の差があるぞ。
มาแล้ว ที่น่ากลัวคือวอดก้าครับตอนนี้ผมกลัววอดก้ามากกว่า
ここから捉えることができるのか。飛び込んできたオグリキャップ。
ไม่รู้จะพุ่งขึ้นมาหรือเปล่า
さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。
ผมลืมดูคิววอดก้าด้วย
抜け出したのはサイレンス鈴鹿だが後続も追いすがる。3番手争いはタイキシャトル。
มาแล้วครับ
見ていてくれ。これが私の全力だ。
พุ่งขึ้นมา
残り200、これはすごい。オグリキャップ
ตอนนี้ไม่เห็นอันดับแล้วครับพุ่งขึ้นมาเลย สวยครับโอคุริ
馬を捉えない。先頭はオグリキャップ、変わらない大楽勝だ。
แบบนี้แบบนี้ ในสุดครับ
オグリキャップゴールイン。
ช่องเราก็ชนะเป็นครั้งแรกแล้ว
圧巻の走りでレースを制した。
หลังจากที่แข่งมาหลายเดือน
勝ったのはオグリキャップ。
โอ้ดีใจมาก
最後のレースを見事に勝ち、バルゴ杯の栄冠をつかみました。
โอ้เรามาถึงจุดนี้กันแล้วครับจุดที่เราสามารถชนะที่1ได้ถึงจะดวงดีเจอตัวที่ชนะทางครับ
2 着はサイレンス鈴鹿。
よし。お腹がすいた。
สวย yes
ありがとうございました。
ขอบคุณทุกคนมากครับโอ้โหขอบคุณ3คนมากๆ ในที่สุดผมก็ชนะครั้งแรกสักที เออร์โกแพลตินัม ในเดือนนี้เราก็ชนะไปนะครับในกลุ่ม A อันดับที่1นะครับก็โอกุริได้แก้มือจากทอรัสครับนะครับก็รอบนั้นแพ้ไปแล้วผมก็ไม่ได้จับน้องมาเล่นอีกเลยจนเดือนนี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับรอบนี้เราได้รับชัยชนะ และเดือนหน้าเราก็ต้องแข่งกับสนามระยะไกลครับซึ่งผมคิดว่าจะให้ แม็กควีนมาแก้มือแต่ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะจะพยายามให้ดีที่สุดครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และติดตาม Champion Meeting Diary ได้นะครับสวัสดีครับ